เดี๋ยวลำดับถัดไปให้ทางทีมสันทนาการดำเนินการต่อนะครับ
ลงกันเล็กน้อยปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง ถ้าปรบมือดังเนี่ยเผลอๆไปค่ายสองเลยนะ คือผ่านไปเลยพาสไปเลยเราจะผ่านไปเราจะมารีแลกซ์กันเล็กน้อยนะฮะให้ทุกคน ร่วมกิจกรรมกับพี่ ลืมแนะนำตัวสุดเขตสลิดเลย ให้ร่วมกิจกรรมกับพี่อย่างสนุกสนานเต็มที่ทราบ ช้ามากช้ามากอันนี้ค่ายวัยรุ่นหรือเปล่าเนี่ยทราบ ช้ามากเอาใหม่ทราบ ช้ามากช้ามากถามปั๊บตอบเยี่ยมมากโอเคปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง ข้างบนสูงๆตะโกนดังๆว่า เฮ้โอเคเยี่ยมมากสวน สวน ช้ามากนี่ค่ายคนชราหรือเปล่าเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ถามปุ๊บตอบ เยี่ยมมากทราบ ทราบเยี่ยมมากโอเคสวน สวนโอ้โหตายแล้วเขาเก็บแรงไว้เรียนกันมั้งนี่ถ้าปรบมือยังไม่ตรงจังหวะนี่ไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะเราจะเรียนห้าครั้ง นับด้วยนับด้วยปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง เยี่ยมมากอันนี้เดี๋ยวพี่จะเพิ่มความยากขึ้นอีกไม่ยากนะเดี๋ยวลองดูปรบมือหกครั้ง ไม่พร้อมกันเอาใหม่ปรบมือหกครั้ง เฮ้ยเก่งเกินอ่ะทำไง เนี่ยดูน้องเฟิร์สสีม่วงน้องเฟิร์สลุกขึ้นลุกขึ้นปรบมือกับเพื่อนด้วย เยี่ยมมาก เฮ้ยยิ้มด้วยดิยิ้มด้วยสวน ง่วงไหมเนี่ยง่วงไหมเออพี่ก็ง่วงมากเลย นับด้วยนับด้วยปรบมือห้าครั้ง ขอดังกว่านี้นิดนึงปรบมือห้าครั้ง โหเยี่ยมเลยไหม อ่ะม.6 ยกมือ ไหนมีจริงเหรอม.5 อ่ะม.5 ม.5 ม.4 ม.3 ม.2 ม.1 โอเคมีคละกันไปมีใครอยู่ป.6 ไหม ไม่มีนะ เราจะท่องสุขุมแม่สองพร้อมกันดังๆซ่า ลองดูพร้อม3 4 4เลข6เลข8เราจะไม่พูดออกเสียง แต่ใช้การปรบมือแทน2 1 2 2 2 2 3 2โอเค ลองดูครับ3 4เดี๋ยว ปรบมือสองครั้งพร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวพี่จะฟังทีละสีเริ่มจากสี เขียวก่อน เอาละเอาละนะสีเขียว พีทมั่นใจไหมฮะ โอเคพร้อมสุขุมแม่สองไม่ต้องออกเสียง4 6 8นะ ให้พูดคำว่าสีส้ม3 4 สองสาม เอาแค่สั้นๆพออย่า พร้อมเอาใหม่ที่ส้ม3 4ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนี่ดู3 4เฮ้ย2 2 4มาไง2 4 4 6 8 5 6เสียงช้าช้าช้าตบ เริ่มสลวนแล้วเริ่มสลวน พูดพร้อมกันเธอ เธอ ดังกว่านี้เธอ ว้าย เดี๋ยวดูเรานะ พร้อมเราอย่าไปกลัวเขาเรานี่เก่งที่สุดแล้ว นะพร้อม3 4ตายตั้งแต่2 1แล้วตบมือหนึ่งครั้งเอาทุกคนสวนเฮ้สวน ช้ามากสวน สวน ตบมือ5ครั้ง1 2 3 4 5ตบมือ5ครั้ง นับเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบมืออย่างเดียวไม่ได้ด้วยต้องยักไหล่ด้วยต้องยักไหล่ด้วย ต้องยักไหล่ด้วยเยี่ยมมาก ตบมือ5ครั้งครับ ตบให้ดังกว่านี้ครับ ตบใหม่อีก5ที ตบให้ดีกว่าเดิม แต่หัวเราะต้องมีท่าด้วยให้เอามือมาวางไว้อย่างนี้ เหมือนดอกไม้บาน อย่างนี้นะอย่างนี้นะเสร็จแล้วให้ยักหน้าไปฮ่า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  พยักหัวด้วยนะ หัวเราะ5ครั้ง เยี่ยมมากลองหันหน้าเขาหากลุ่มหัวเราะ5ครั้ง เยี่ยมมากหัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีก5ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม ร้องไห้5ครั้ง โอ้โหเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ โอ้โหชีวิต ร้องไห้5ครั้ง ร้องให้ดังกว่านี้ โอ้โหชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนี้ เตรียมตัว เอาร้องไห้5ครั้ง ร้องให้ดังกว่านี้ ร้องใหม่อีก5ที ร้องให้ดีกว่าเดิม อย่าลืมยักไหล่ด้วยอย่าลืมยักไหล่ด้วย2 3 4 5ตบให้ดังกว่านี้ครับ ตบใหม่อีก5ที ตบให้ดีกว่าเดิม หัวเราะ5ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะอีก5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เยี่ยมมากหันหน้าหาคู่หันหน้าหาคู่ใครไม่มีคู่เดี๋ยวจะถูกลงหาคู่ไม่ได้หาขี้ซะแล้ว ไป ลุกลุกลุกไปขอตัวอาจารย์มาสักคนได้ไหม <laughs> อาจารย์ครับ อาจารย์ครับผมไม่มีคู่ครับ โอเคครับปรบมือให้กับอาจารย์ด้วย โอเคครับ โอเคนะฮะทีนี้เราจะค่อยๆไปนะเอาจังหวะมา อาจารย์อย่าลืมยักไหล่ด้วยนะ เฮ้ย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 เอาปรบมือเพื่อน5 ครั้งครับ1 2 3 4 5เอามือไปปะกับเพื่อน5 ครั้งพร้อมแล้วมาก็ปรบมือเพื่อน5 ครั้งนับ1 2 3 4 5นับด้วยให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีก5 ที ปรบให้ดีกว่าเดิม หัวเราะ5 ครั้ง เอาใหม่หัวเราะนี่เวลาเราหันหน้าหาคู่ไม่ต้องโดนก็ได้ไม่ต้องโดนก็ได้เอาแค่นี้อ่ะ คุณรังเกียจอะไรผมหรือเปล่า โอเค หัวเราะ5 ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีก5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เยี่ยมมาก ร้องให้ดังกว่านี้ ชอบการท่าร้องไห้มากเลยร้องใหม่อีก5 ที ร้องให้ดีกว่าเดิม สุดยอดมาก เอาปรบมือเพื่อน5 ครั้งนะ ปรบให้ดังกว่านี้นะ ปรบใหม่อีก5 ที ปรบให้ดีกว่าเดิม ร้องไห้5 ครั้ง ร้องให้ดังกว่านี้ ร้องใหม่อีก5 ที ร้องให้ดีกว่าเดิม หัวเราะ5 ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีก5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม อ่ะยันยิงยาวยันยิงยาวยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ทีนี้พอเราฉุบเนี่ยเราจะเป่าจนกว่าเราจะได้คนชนะคนแพ้ทราบ คนแพ้ต้องเต้นท่าปาโลมา ให้เอามือประสานไว้บนศีรษะ ตบเท้าขวายังอันนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเป็น example ทีนี้เอามือประสานบนศีรษะตบเท้าขวามาข้างหน้าแล้วก็จะร้องว่า หัวเราะ5 ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ ร้องไห้5 ที ร้องไห้ให้ดีกว่าเดิม เตรียมตัวเอายันยิงยาวยันยิงยาวยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ เรียบร้อย เอาละครับ คนชนะเอามือ อย่างเอาอะไร เอามือแตะ บ่าคนแพ้แตะหัวไหล่คนแพ้ไว้ คนชนะเอามือแตะหัวไหล่คนแพ้ไว้ เราพูดพร้อมกันว่าเธอ แพ้เราเหรอ เธออยากเต้นให้เราดูใช่ไหม งั้นตานี้ รอบนี้ เราจะ ดูเธอเต้นเอง ลุกขึ้นลุกขึ้นเพื่อนเลยลุกเพื่อนเลยเต้นพร้อมเพื่อนเลยพร้อมกันเอามือประสานบนศีรษะไว้ ไป นี่เต้นเหมือนเพื่อนเลย อยากดูตัวอย่าง อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย หัวเราะใหม่อีก5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม ร้องไห้5 ครั้ง ร้องให้ดังกว่านี้เอ้า ก็ปรบมือเพื่อน5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เตรียมตัวยันยิงยาวยันยิงยาวยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ คนแพ้เอามือจับนิ้วก้อยคนชนะจับนิ้วก้อยคนชนะไว้แล้วพูดพร้อมกันว่าเธอ ชิคกี้พาย ไม่ใช่กังฟูแพนด้า เธอ ชนะเราเหรอ ตานี้ชนะเราจริงใช่ไหม งั้นรอบนี้ เราจะเป็นคนเต้นให้เธอดูเอง เตรียมตัว ให้เปลี่ยนคู่ห้ามอยู่สีเดียวกันให้เปลี่ยนคู่ห้ามอยู่สีเดียวกัน ให้เปลี่ยนคู่ห้ามอยู่สีเดียวกันไปปรบมือเพื่อน5 ครั้งครับ ก็ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะอีก5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม ร้องไห้5 ครั้ง ร้องให้ดังกว่านี้ ร้องใหม่อีก5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เตรียมตัวเอายังยิงยาวยังยิงยาวยังยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ คนชนะยกมือโอ้โหคู่นี้เป่ากันสูสีมากคนชนะยกมือ คนชนะเอามือลงคนแพ้ยกมือ คนแพ้เอามือจับป้ายชื่อคนชนะแล้วพูดพร้อมกันว่าเธอ ชื่ออะไรอ่ะ ดูดิดูว่าชื่ออะไร คนชนะแนะนำตัวด้วยคนชนะแนะนำตัวด้วย บอกชื่อเล่นโรงเรียน โอ้โหไม่รู้จักกันเลยเนาะไปจับคู่แต่ละคนเนี่ย ไม่เคยเจอกันเลยชีวิต เธอ ชนะเราอีกแล้ว เป่ายิงฉุบเก่งเหลือเกินนะ งั้นตานี้ เราจะดูเธอเต้นเอง เตรียมตัว เอามือประสานบนศีรษะไว้พร้อมแล้วไป แต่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  แต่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  ชอบอ่างเปามาก ให้เปลี่ยนคู่ห้ามอยู่โรงเรียนเดียวกัน ให้เปลี่ยนคู่ห้ามอยู่โรงเรียนเดียวกัน ให้เปลี่ยนคู่ห้ามอยู่โรงเรียนเดียวกัน9 8 7 6 5 4 3 2 1แล้วปรบมือเพื่อน เตรียมตัวหักเพื่อน5 ครั้งนะ ปรบให้ดังกว่านี้นะ ปรบใหม่5 ที ปรบให้ดีกว่าเดิม หัวเราะ5 ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีก5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม หัวเราะใหม่5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เตรียมตัวเอายังยิงยาวยังยิงยาวยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ คนชนะยก เธอ สบายดีไหม ช่วงนี้กินอะไรอร่อยไหม ได้ข่าวว่าลีลาดีมากนะ งั้นตานี้ เธอ ดูเราเต้นเถอะนะ เตรียมตัว เอามือประสานบนศีรษะเอามือประสานบนศีรษะพร้อมแล้วไป แต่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 ทำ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 แต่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  ให้เปลี่ยนคู่ห้ามซ้ำคู่เดิมให้เปลี่ยนคู่ห้ามซ้ำคู่เดิมให้เปลี่ยน หัวเราะใหม่อีก5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม ร้องไห้5 ครั้ง ร้องให้ดังกว่านี้ ร้องใหม่อีก5 ที ร้องให้ดีกว่าเดิม เอาหัวเราะ5 ครั้ง อย่าลืมยักไหล่ด้วยหัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่5 ทีน่ารักมาก หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เตรียมตัวเอายันยิงยาวยันยิงยาวยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ แพ้ทุกตาเดี๋ยวนะ คนแพ้ทุกรอบมีไหมเนี่ยยกมือหน่อยได้ไหม โอ้ แล้วพูดพร้อมกันว่าเธอ เก่งจังนะ แพ้ตลอดเลยเนี่ย เก่งขนาดนี้ เดี๋ยวตานี้ เราจะเต้นให้เธอดูเอง พร้อมแล้ว รอบนี้ขออนุญาตเปลี่ยนท่าเต้น เราจะไม่เต้นท่าปาโลมาแล้วแต่เราจะเต้นแบบนี้นะดูให้ดีเพลงมันจะร้องว่า ยกมือซ้าย ยกมือซ้าย ยกมือขวา พร้อมแล้วจังหวะมา เตรียมตัว อ้าวยกมือซ้ายไว้ ยกมือขวาแยกเท้าซ้ายแล้วก็แยกเท้าขวาไปเมลอนลอนเลยเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนยิ้ม งั้นตานี้ เธอ มาดูเราเต้นเถอะ พร้อมเตรียมตัว เตรียมตัว อ้าวยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาแยกเท้าซ้ายแล้วก็แยกเท้าขวาพร้อมกัน ไปเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยให้เปลี่ยนคู่ห้ามอยู่สีเดียวกัน ให้เปลี่ยนคู่ห้ามอยู่สีเดียวกันห้ามอยู่โรงเรียนเดียวกันห้ามอยู่สีเดียวกันห้ามอยู่โรงเรียนเดียวกันห้ามอยู่โรงเรียนเดียวกันและห้ามอยู่สีเดียว หัวเราะให้ดีกว่าเดิม ร้องไห้5 ครั้ง ปรบมือให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่5 ที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เตรียมตัวเอายันยิงยาวยันยิงยาวยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ โอ้โหโอ้ยอุ้ยอุ้ยเขาทำยังไงออกกันได้เนี่ยคนชนะยกมือ โอเคคนชนะเอามือลงคนแพ้ยกมือ คนแพ้เอามือจับมือ shake hand กับคนชนะไว้ รู้สึกไม่ปลอดภัย shake hand ไว้ shake hand คนชนะไว้แล้วพูดพร้อมกันว่าเธอ สุดยอดมากเลยนะ นายมันเก่งที่สุด งั้นตานี้ ในฐานะที่เราจับมือกัน <laughs> นาย และเรา มาเต้นด้วยกันเถอะ เดี๋ยวตัว ยกมือซ้ายยกมือขวาแยกเท้าซ้ายแยกเท้าขวาย่อตัวลงเล็กน้อยพร้อมกันเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสุดยอดมาก เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง สวน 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 ให้เวลาเรียงแถวเป็นสีแบบตอนลึก เข้าแถวเป็นสีจะแบบตอนลึกจับสีช้าสุด10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค เอาแบบเข่าชนเข่าได้ไหมนั่งลงนั่งลงนั่งลง เยี่ยมมาก ขยับมาใกล้ๆหน่อยขยับมาใกล้ๆหน่อย เอาแบบคนเดียวเลยนะคุณเอาแบบให้ลั่นเอาให้ หลอดไฟร่วงลงมาเลยนะ อังเปา นี่ต้องอย่างนี้สุดยอดมาก ชมพู ชมพู สีส้ม ชมพู ชมพู สีม่วงฟ้า ฟ้า ฟ้าเขียวนี่รอนะรอนะเก่งรอเขียว เขียวเขียวฟ้า ฟ้า สวน เยี่ยมเยี่ยมมากสวนชมพู ชมพูฟ้าเขียว